สวัสดีครับ พบกับช่างบุ๋มนะครับในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้นะครับช่างบุ๋มจะมาแนะนำช่างมือใหม่หรือผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมว่าสาเหตุที่มีน้ำแข็งเกาะนะครับบริเวณเครื่องปรับอากาศของเรา ไม่ว่าจะเป็นชุด condensing ชุด fan coil unit นะครับ ตรงชุด fan coil ก็แผง evaporator นะครับชุด condensing ที่เกาะส่วนใหญ่ก็อยู่ บริเวณท่อน้ำยานะครับหรือชุด stop valve นะครับสิ่งที่ช่างบุ๋มจะมาเล่าในวันนี้นะครับก็มาจากประสบการณ์นะครับจากการทำงานของช่างบุ๋ม ก็คงจะมีหลายสาเหตุกับสำหรับช่างอื่นๆนะครับที่ผ่านประสบการณ์มาแต่ช่างบุ๋มก็ขออนุญาตไม่เล่านะครับก็จะเล่าส่วนเฉพาะที่เป็น ของช่างบุ๋มเองนะครับที่ได้ไปเจอได้ไปประสบนะครับแล้วก็เอามาเล่าให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับได้รับฟังนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับและนำไปแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือเอาไปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาแล้วกัน อาการท่อเล็กก่อนแล้วกันนะครับตัวท่อเล็กเนี่ย น้ำแข็งเกาะบริเวณ stop valve และบริเวณผิวท่อเล็ก ส่วนใหญ่ที่ช่างบุ๋มเจอนะครับก็เป็นเรื่องของ น้ำยานะครับไม่เพียงพอนะครับเรื่องของสารทำความเย็นเนี่ยไม่เพียงพอนะครับเกิดจากอะไรก็เกิดจาก การรั่วนะครับของเครื่องปรับอากาศรั่วจากไหนก็รั่วจาก พวกแผง evaporator นะครับพวกแผงของคอนเดนเซอร์ในชุด condensing นะครับหรือว่ารั่วตามข้อต่อต่างๆชุดแฟร์ ชุดการเชื่อมต่างๆนะครับที่มีการต่อ ไม่ว่าจะเป็นชุดของคอมเพรสเซอร์อย่างเงี้ย ถ้ามีการรั่วไหลนะครับก็ทำให้ตัวน้ำยาเนี่ย ไม่เพียงพอต่อระบบนะครับ อีกต่อมาก็คือ ชุด strainer ชุด cap tube นะครับเกิดการตีบตัน แต่พวกนี้ส่วนใหญ่จะเจอน้อยหน่อยเพราะว่าถ้าแอร์ไม่ได้มีการเชื่อมเนี่ย โอกาสที่จะมีการตีบตันเนี่ยมีน้อยนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าจะไม่มีเลยนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ของ strainer แล้วก็ตัว cap tube ชุดนี้นะครับจะอยู่ในแผงนะครับของชุด condensing นะครับอยู่ ด้านในนะครับเราอาจจะมองไม่เห็น ต่อมานะครับตัวท่อใหญ่นะครับเป็นน้ำแข็ง ก็เกาะบริเวณผิวท่อเหมือนกันแล้วก็ เกาะตรง stop valve นะครับคล้ายๆกับตัวท่อเล็กนะครับ ส่วนใหญ่นะครับอาการนี้จะเกิดจากตัว แผง evaporator เนี่ย สกปรก ตันนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด ฟิลเตอร์นะครับ พัดลมโพรงกระรอกพวกนี้ แล้วก็ตัวแผงตันจริงๆนะครับก็คือดูดอากาศเข้าไม่ได้แล้วก็เป่าอากาศออกไม่ได้ ก็จะทำให้ตัว แผงเนี่ย มีความเย็นเฉพาะ ด้านในนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวน้ำยาเนี่ยไม่ระเหยนะครับ ก็กลับไปยัง ตัวคอมเพรสเซอร์ แล้วก็ ไปเกิดการระเหยปลายทางนะครับทำให้น้ำแข็งเกาะบริเวณนั้น อีกอันหนึ่งก็เรื่องของตัวพัดลมนะครับ พัดลมคอยล์เย็นเนี่ยไม่ทำงานนะครับ รอบช้าอะไรเงี้ย ก็จะทำให้ตัว ท่อนะครับ ตัวท่อใหญ่เนี่ยที่ชุด condensing เนี่ย เกิดการเป็นน้ำแข็ง อีกอันหนึ่งนะครับที่เจอก็คือฝักบัวตันนะครับ ฝักบัวนี่ก็ต้อง เป็นช่างนะครับ ถึงจะเข้าใจ ตัวฝักบัวเนี่ยมันจะอยู่ตรง แผง evaporator นะครับ ก็เป็นตัว คล้ายๆฝักบัวอาบน้ำเนี่ยนะครับ มีท่อเข้า1เส้นแต่ออกหลายเส้นอย่างเงี้ย เพื่อให้ แผง evaporator เนี่ย มีน้ำยาวิ่งผ่านหลายหลายเส้นนะครับ ถ้าตัวนี้ตันนะครับ หรือตีบตันเนี่ย มันก็จะนะครับทำให้ ท่อใหญ่ของเรานะครับ เป็นน้ำแข็งได้เช่นกัน และสุดท้ายนะครับก็คือตัวแผง evaporator นะครับของชุด fan coil unit เนี่ยเป็นน้ำแข็งเกาะ แต่ตัวนี้จะมีน้ำแข็งเกาะ2แบบนะครับ แบบแรกก็คือ เกาะ นิดเดียวนะครับว่าเกาะเป็นเส้นเล็กๆ หรือเกาะไม่เต็มแผงอย่างเงี้ย ถ้าพวกเนี้ยจะเกิดจาก สารทำความเย็นไม่เพียงพอนะครับ สารทำความเย็นน้อยเกินไปก็จะทำให้ เกิดการเป็นน้ำแข็งไม่เยอะนะครับ ก็เป็นแค่เป็นเส้นหรือเป็นแค่ นิดหน่อยตรงออกจากฝักบัวนิดเดียวก็เป็นน้ำแข็งแล้วอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างก็คือตัวแผง evaporator เนี่ยเป็นน้ำแข็งทั้งแผงเลย ส่วนใหญ่ก็มาจากสิ่งสกปรกนะครับ ก็คือตัวฟิลเตอร์ แผง evaporator เนี่ย ตันนะครับ ฝุ่นเกาะเยอะเกินไปนะครับ ลมไม่สามารถเข้าและออกได้ อีกอันนึงก็มอเตอร์พัดลมคอยล์เย็นนะครับ ไม่ทำงานหรือผิดปกติทำงานช้าเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้เกิดความเย็นสะสมตรงแผงเนี่ย ทีนี้นะครับพอความเย็นสะสมตรงแผงนะครับ บวกกับความชื้นต่างๆในห้อง ก็เกิดการควบแน่นนะครับ กลายเป็นน้ำแข็งในที่สุด เนื่องจากว่าระบายได้ไม่ดี เป็นไงบ้างครับสำหรับแนวทางหรือ การแนะนำเล็กๆน้อยๆของช่างบุ๋มนะครับ ช่างบุ๋มหวังว่าช่างมือใหม่นะครับ หรือท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามนะครับ และได้ดูช่องช่างบุ๋มนะครับ จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย และอย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างบุ๋มขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ